แล้วเรื่องลูก เรื่องลูกผมก็ดำเนินการเต็มที่ ในการทวงสิทธิให้ลูกผมมาอยู่กับพื้นที่ที่มันปลอดภัย เรื่องลูกเดินหน้าเต็มที่ เต็มสปีดเต็มร้อยเต็มล้าน เรื่องลูกเดินหน้าเต็มที่ เรื่องเงิน ย้อนหลังเต็มที่ ในส่วนกลางส่วนบุคคลเราไม่ยุ่งอยู่แล้ว เพราะเราต้องเก็บไว้ให้ลูกเรานะ อย่าลืม แต่ใจดีมานานแล้วแหละพูดถึงว่าใจดีมามาค่อนข้างเยอะ เยอะมาก เรื่องลูกเป็นหลักลูกลูกเดินหน้าเต็มที่ เก็บข้อมูลหลักฐานเต็มที่เก็บข้อมูลมาหนึ่งปีเต็มแล้ว สะสมข้อมูลมาหนึ่งปีเต็มแล้ว หนึ่งปีเต็มนะ เก็บมาเรื่อยๆ น่าจะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่แน่นพอสมควรน่าจะเยอะเกินแล้วล่ะ ใจเย็นมานานละ อดเปรี้ยวกินหวานมันค่อนข้างนาน หนึ่งแล้วก็แล้วสองแล้วก็แล้วนับหนึ่งถึงห้าแล้วก็แล้ว เดินหน้าเต็มที่เรื่องลูกทั้งสองคน มันเหมาะสมไหมล่ะ ว่าคุณเห็นสมควรว่าอยู่กับใครก็ลองดูเอง พื้นที่ปลอดภัยตรงไหนคุณดูเอง ผมพูดคำเดียวว่า ในแต่โตเกียวต้องมาอยู่กับพ่อ เท่านั้น ถ้าลูกทั้งสองมาอยู่กับผม ผมไม่เอาอะไรก็ได้นอกจากลูก ผมต้องเลี้ยงลูกได้ ผมวางแผนหมดแล้ว เรื่องงานวงงานคอนเสิร์ตวางแผนหมดแล้วถ้าถึงขั้นลูกต้องมาอยู่ทั้งสองคน เลี้ยงคนเดียวได้ สบาย ไม่ต้องถามว่ามีเวลาเลี้ยงลูกไหมมี ถ้าถึงขั้นว่าศาลบอกว่า ลูกเป็นของผมทั้งหมด ผม วางแผนหมดแล้ว บ้านก็กำลังเสร็จ อีกไม่นานนี้ อันนี้ในมุมมุมมองแฟนคลับพูดอยากอยากรู้นะว่ามุมมองของคือคือสู้เต็มที่เรื่องลูก ทุกวันนี้ขับไปรู้ต้องกันเนี่ยโอ้ยช่างเขาบริวารหากันพี่น้อง สู้เรื่องลูกสุดใจ สุดซอย อืม ถามว่าเอามีเวลามีเวลาเลี้ยงลูกเหรอ เลี้ยงได้ คอนเสิร์ตวางแผนให้หมดแล้ว วางแผนหมดแล้ว พูดให้จบกับวันนี้นะครับพูดให้จบให้ค้างไม่มีการค้างคาอีก คือม้วนเดียวจบ ม้วนเดียวจบ ที่นี่ ม้วนเดียวจบ อืม วันนี้ถ้ามองว่าเป็นข่าวดีดีมากแฟนคลับพากัน โอ้ ฮือฮา เป็นข่าวใหญ่ค่อนข้างใหญ่อยู่วันนี้ นะครับ อืม วันนี้แฟนคลับมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ แต่ผมบอกแล้วก่อนผมจะเป็นแบบนี้มาก่อนนะผมโดนมาเยอะ โดนมาเยอะมาก เพราะเราเด็กมากเราไม่ค่อยรู้จักอะไร เราทันเราไม่ทันผู้ใหญ่อะบอกตรงเราเข้าบ่ทันเข้าบ่ทัน เข้าบ่ทันความเจนของ คนที่เขาใช้ชีวิตมาหลายแล้ว เราไม่เคยใช้ชีวิตกับใคร เราไม่เคยใช้ชีวิตร่วมใคร เราเลยไม่รู้อะไรมากมายเราเลย อ่อนมากอ่อนต่อโลก บ่ทันคน แต่วันนี้เราทันแล้วนะ ถึงจะช้าหน่อยแต่ว่าก็ทันนะ อืม ความจริงเป็นหนึ่งเดียวก็หนึ่งเดียวสิ พูดสิเพื่อน เพื่อนก็พิมพ์ที่เพื่อนพิมพ์มายาวเพื่อนพิมพ์หนึ่งอย่างด้วยนะว่าเพื่อนมีเงินติดตัวไปเท่าไหร่ เพื่อนพกอะไรไปบ้าง เพื่อนใช้แซ่บเลยนะ เพื่อนไปไหน เดี๋ยวบินตามไป เพื่อนใช้เงินแซ่บมาก เพื่อนใช้เงินดิฉันแซ่บมาก น้องพอลลี่ พอลลี่ใช้เงินแซ่บมาก แบบพิมพ์เสียพิมพ์เสียลายน้ำมาก เพื่อนพบทุกอย่างจะเป็นเรื่องเงิน เพราะทุกอย่างจะเป็นเรื่องเงิน เวลาใช้เพื่อนรู้สึกว่า เพื่อนที่อยู่โคราชไอ้เพื่อนอยู่โคราช เพื่อนไลน์ใจว่าไงเวลาเพื่อนโอนออกไปนั่นไปนี่เพื่อนละอายใจอยู่ใช่ไหม รู้สึกตังหงิดใจไหมว่าเวลาเพื่อนโอนไปหา อีนั่นแบบนี้ เพื่อนโอเคเนี่ยเพื่อนไม่ได้ตังหงิดใจใช่ไหมว่า หรือว่าโอนแบบแซ่บๆคลิกปึ๊บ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 นี่เหรอ ปึ๊บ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 นี่เหรอเพื่อน เพื่อนใช้แซ่บอยู่นะ นั่นแหละ พามีตัง ผู้ใดเห็นยังไงในสำหรับพี่น้องแล้วแต่ก็ลำเลียงเลย มันแป๊ดแป๊ดไหมมันเดียดมันมันเดียสไหมตรงนี้มันเดียสเดียสเดียสไหมเพื่อนน้องพอล ฉันเองยังไม่ไปศาลในวันนี้ วันนี้ฉันไม่ไปศาลจ้า ฉันนอนอยู่บ้านแทบจ้าตื่นตอนเที่ยงด้วยซ้ำ <laughs> เพราะตื่นเต้นอย่างเลยเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้เข้าใจแล้ว เขาหมดใจเดี๋ยวเขามาเห็นอย่างแม้จะเป็นบวกเป็นลบก็สร้างก็ช่างเรารู้เออเรารับได้หมดทุกอย่าง วันนี้ไม่ไปศาลจ้า คนระเบิดรวดจะไม่ไปศาล พีคือหมู่บ้านฉันไรคนฉันจะไปศาล ประกาศปูงปูงปูงไปศาล ไม่คิดไหมไม่ไปหรอก กลับบ้านนอนดีกว่าคันตื่นเช้าฉันไม่ไป ฉันให้ทนายจัดการเลย เด็กไปศาลได้แต่ไปไปทะเลไม่ได้ ศาลมันเป็นที่ของเด็กหรอ ถามหน่อย กาลเทศะ อันนี้ไม่รู้เด็กที่ไหนนะแต่ว่าเห็นเขาเห็นเขาโพสในโซเชียลมีอยู่หรอ มีไหม มีเด็กมีเด็กไปศาลหรอ โรงเรียนไหนนี่ เด็กเอาไปทำไมศาลเด็กมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับศาล เอามาหมดโรงเรียนอนุบาลเด็กคง มันก็ไม่ผลต่อจิตใจของ น้องบิลลี่ บิลลี่เขาเข้มแข็งมากพอแล้วต่อให้เอาโรงเรียนอนุบาลเด็กโขงมาทั้งเด็กโขงเขาก็ไม่ซีเรียสอะไร บิลลี่เขา กดอดกลั้นมานานแล้วบิลลี่นะ คุณเอาเด็กอนุบาลเด็กโขง เตรียมอนุบาลมาเขาก็ไม่สนใจ บิลลี่นอนอยู่บ้านเสืออยู่แล้ว เอาบิลลี่นอนอยู่เงี้ยเสือ <laughs> มันตื่นเที่ยงพร้อมมันไหลสดซาพร้อม เอฟซีจอดจะแปดโมงเก้าโมงมาบิลลี่นอนกวนขอขอบอยู่เที่ยงบ้านตื่น เที่ยงบ้านตื่น เอาอย่างนี้ เอาไปศาลเมื่อไหร่มันอย่าง วันหยุดเหรอ เมื่อเมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่ครับวันวันนี้วันหยุดไหม วันนี้วันหยุดไหม ทางวันวันนี้มีวันหยุดไหมจะได้จะได้ไม่ผิดพลาดเผื่อมันมีวันอะไรสำคัญของทาง ราชการ แต่ว่าจำไปจำจำได้ไหม จำได้ไหมจุดกำเนิดของการ ขายธงขายที่นี่เกิดจาก บิลลี่อยากให้ลูกมาวันเกิดพ่อ แต่พอลลี่ไม่ให้มา พอลลี่ไม่ให้มาก็เลยเป็นเรื่อง นั่นฮอดซูมือนี้ บอกว่าอยู่วันหยุดวันวันธรรมดาไปไม่ได้ปะนะ จำแม่น คนอย่างฉันจำแม่น อะไรที่มันเกี่ยวกับลูกค่อยค่อยจำแม่น